สามท่านเลยครับ
ครับผมก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดสวยงามของสิงห์เอกมัยครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านลูกลังเล็กครับ ไปฟิตซ้อมเก็บตัวมาชกกันใหม่ได้ครับอ่ะมาถึงคู่ที่สามครับนักติงครับ คู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนจะพบกับเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามครับ สมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนในปีนี้อายุสิบห้าปีครับ เด็กหนุ่มวัยใสจากบุรีรัมย์ครับมีชื่อจริงว่านายอัธวิทย์คล้ายคลึง ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทครับมีสจโต้งปลาจีนเป็นหัวหน้าคณะมีคุณอันสุขุมวิทเป็นผู้จัดการครับแล้วก็มีฟ้าสีทองทอเทพสุทินเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ชกมาแล้วทั้งหมดห้าสิบครั้งครับสำหรับสมบัติห้าสิบครั้งนี่ชนะสามสิบห้าแพ้สิบสามเสมอสองครั้งครับ ฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนโน่นเลยครับไปแพ้เพชรเจ้าพระยาสจเพชรอุทัยมาที่อุทัยธานีครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ก็คือเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามครับ มาจากจังหวัดเดียวกันครับบุรีรัมย์บ้านเดียวกัน ปีนี้อายุสิบแปดปีครับมีชื่อจริงว่านายธนกรชัยเสนา ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยววังพรหมครับมีคุณบอลมหาชัย เป็น หัวหน้าคณะแล้วก็มีคุณหนุ่ยเก้าสามเป็นผู้จัดการครับแล้วก็มีคุณปู่บุญล้อมอาจารย์บุญล้อมครับ อาจารย์บุญล้อมมหาชัยเป็นทีมงานผู้สนับสนุนครับ ชกมาทั้งหมดนี่สามสิบครั้งครับสำหรับเตียวหุยสามสิบครั้งชนะยี่สิบแพ้สิบครั้งครับ ฟอร์มหลังสดโอ้ยสดเหลือเกินครับ ชนะลักดินแดงชนะมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์แล้วก็ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะก้องทัพยาสอกลิ่นมีครับ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ มา เพิ่ง เพิ่งเปลี่ยนคำนำหน้าจากเด็กชายเป็นนายเองนะครับสำหรับสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝน
นี่ครับวัยใสวัยทีนครับอายุสิบห้า มาจากบ้านเดียวกันครับบุรีรัมย์ครับเมืองมวยครับ มาจากบุรีรัมย์แต่วันนี้มาปะทะกันที่ เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับ
อายุของเตียวหุยเนี่ยจะแก่กว่าสามปีนะครับ
ครับผมสิบแปดครับ
สิบแปด รูปร่างโอ้โหเตียวหุยสูงกว่าสามเซนด้วยนะครับ
ครับผม ได้เปรียบส่วนสูงสามเซนติเมตรครับโอ้นี่ครับคนถอดมงคลครับมุมแดงนี่คุณณรงค์ศักดิ์เฮรันเนตรคือว่าคุณอ้วนปลาจีนครับ อ้วนไม่อ้วนดูจากรูปร่างครับนักติง <laughs> จะเรียกชื่ออื่นไม่ได้ครับนี่ครับฉายาเขาอ้วนปลาจีนครับ
จะบอกว่าผอมเพรียวก็ลำบากนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ้วนอย่างเดียวเท่านั้น
นี่ครับคุณอ้วนปลาจีนครับบริกรรมคาถาครับ ส่วนน้ำเงินนี่มี ทางด้านโอ้นี่ครับวัชรชัยราชานนท์ครับ มาโอ้โหเรียกว่าหน้าเสือแข็งทั้งคู่ครับอ้าวโอ้โหแค่แค่ถอดมงคลก็เรียกเสียงฮือฮาแล้วครับ
ใช่แล้วครับ คือ ขึ้นชื่อว่าเตียวหุยเนี่ย
หนัก
คนหนังจีนเลยนะครับเป็นจอมพลัง
ครับผม ครับผมเตียวหุย
อ่าแต่ไม่รู้ว่าคนนี้จะ เตียวหุยเมืองไทยจะจอมพลังหรือเปล่า
ครับผม ครับผมเรียกว่าเป็นสามพี่น้องในตำนานครับ
ได้แล้ว
เตียวหุยเล่าปี แล้วก็กวนอูครับ
ครับ
ก็เป็นขุนพลคนสำคัญนะครับ ในจกก๊กนะครับในเรื่อง
ครับ
ใช่แล้วนี่แน่ทักทายก่อนเลยครับเตียวหุย
สามก๊ก ก็สำหรับกรรมการบนเวทีนะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์ธงชัยทองเสวกครับส่วนสามท่านให้คะแนนครับ มีกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวธีรวุฒิศรีละครนะครับและก็อาจารย์อรัญนุชกลางครับ
นี่แหละครับสูงกว่านิดนึงครับ ด้านหลังนี่มีอักขระเสริมเติมเข้าไปเล็กน้อยครับเตียวหุยเพื่อความเข้มขลังครับ
โอ้โห นี่ครับสมบัตินี่แกเหวี่ยงหมัดไปไม่โดนนะครับ ไม่เข้าเป้าขณะที่เตียวหุย อย่างที่คุณน้อยบอกนะครับโอ้โหสักนี่ ชัดเจนมากนะครับ เตะสูงเลยครับสมบัติ
โอ้โหเฉียดปลายคางนิดเดียวครับพลาดเป้าครับถ้าต่ำกว่านี้สักหน่อยนี่น่าคิดเหมือนกันครับ นี่ครับสมบัติครับเดิมทีนี่ชื่อศรีคุณเล็กครับ พอเป็นชื่อศรีคุณเล็กก็ฟอร์มไม่เปรี้ยงปร้างครับเลยเรียกว่าไป ไปหาอาจารย์ครับสุดท้ายแล้วได้ชื่อที่ลงตัวคือชื่อสมบัติครับ
ใช่ครับ ครับสมบัตินี่เป็นชื่อของอดีตพระเอกหนังไทยนะครับ
ก็ล่วงลับไปแล้วครับสมบัติเมธานี
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูครับวันนี้มุมแดงเนี่ยฝีมือจัดเลยนะครับส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยจอมนับน็อกก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด บริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ขอขอบคุณบริษัท เจ เอ็น Global Group จำกัดมหาชนขอบคุณธุรกิจห้าดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ และขอบคุณบริษัทมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าจำกัดครับตามมาต่อเลยครับแหมเข้มข้นเหลือเกินยกแรก
ก็หาดูจังหวะกันอยู่นะครับสมบัติทีบ เตียวหุยก็ยังไม่เข้าทำอะไรนะครับตามเข้ามาพยายามเตะล่าง
นี่ครับเตียวหุยวันนี้เดินเกมด้วยความรัดกุมครับ อ้าวแล้วถีบสลายจังหวะครับสมบัติในเสียหลักเล็กน้อยครับ ตั้งหลักได้ก็เดินหน้าลุยต่อครับสมบัติ
สมบัตินี่ก็ ยังใช้ความเร็วครับอยู่วงนอก ดูรูปร่างช่วงชกนะต้องบอกว่าอนาคตไกลเลยนะครับสมบัติเนี่ยโอ้นี่ครับก้าวแทงซ้ายเข้าไปครับเต็มพุง ดูยกแรกก็เริ่มใช้กำลังกันรุนแรงแล้วครับนาติงครับ
ในวันนี้เป็นการสู้กันด้วยค่ายมวยคุณภาพครับมุมแดงนี่อันสุขุมวิทครับในทีมงานของสจต้องปราจีนส่วนน้ำเงินนี่วอวังพรหมครับคุณบอลมหาชัยคุณหนุ่ยเก้าสามอาจารย์ปู่บุญล้อมมหาชัยครับขึ้นชื่อว่าเป็นค่ายมวยที่ทำมวยแล้วแฟนมวยเชื่อถือครับ
โอ้ดูครับแหมจังหวะวางแข้งครับนี่ครับแข้งขวาไปครับ ของทางด้านสมบัติ เตียวหุยก็ยังใจเย็นอยู่นะ
ก็
ค่อยๆโยกเข้าไปหาครับอ่าโดนเขี่ยขามาอีกครับ สมบัติต่อยทิ้งขวามาหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับเปิดฉากมาครับ สมบัติครับเดินหน้าลุยแข้งซ้ายคอยเติมเกมครับสมบัติ
มาแล้วครับสมบัติเริ่มวางแข้งเตียวหุยวางโอ้โหเตะผิดเหลี่ยมนิดเดียวโดนเลยครับ
โอ้นี่แหละครับปฏิกิริยาของสมบัติครับถือว่ารวดเร็วเหลือเกินครับแข้งซ้ายเตะนำไปก่อนเนี่ยแต่ว่าลูกอันตรายของสมบัติครับเตะตัดล่างนี่น่ากลัวมากนะครับเอาครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว
โอ้นี่นะครับวันนี้ได้เห็นแข้งซ้ายของสมบัติครับทำงานได้ดีเหลือเกินเป็นมวยขวาที่วางแข้งได้ได้ดีครับสมบัติเอาละครับจิ้มซ้ายมาโอ้ยเตียวหุยสับศอกขวาเด้งเข้าขวามาเอาละครับเอาคืนที่วงในครับเตียวหุยจับในมาพยายามล็อกพยายามล็อกครับ
โอ้ต้องบอกว่าเตียวหุยเนี่ยฟอร์มหลังเนี่ยน็อกมารวดเลยนะครับ จะไปรับเยอะๆไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านสมบัติ เอาครับแข้งซ้ายเตะนำอีกแล้วอยู่ตรงกลางเวทีนี่ครับโอ้โหเตะขาทีนี่สนั่นเลยครับ ต้องระวังมากๆเลยครับสำหรับลูกเตะขาของทางด้านเตียวหุย
นี่นะครับเตียวหุยตอนนี้ไม่ถอยนะครับพยายามเดินเดินแล้วจับในมัดในครับล็อกได้โอ้หลุดแล้วเข้าข้อครับตีได้ยังยังตีไม่ได้ครับเตียวหุยโอ้โหเสียดายครับจับได้ดีแต่ยังตีไม่ได้ครับ
มาจังหวะนี้นะครับ โอ้โหสมบัติมาหาสกัดไว้ครับเตียวหุยเดินมาสมบัติกระโดดเข้าเตะเลยครับ
โอ้เตะเข้าไปสวยงามครับแข้งซ้ายครับเอาละครับแต่ว่าเตียวหุยวงในก็พยายามเด้งตีเข้าไปครับ ขยับเดินต่อครับเอาครับขวามา โอ้เตะได้แน่นทีเดียวครับแต่ว่าก็ยังมีติดบ้าง นี่ครับเตะตัดล่างอีกแล้วครับโอ้แต่ว่าขวาลูกนี้ครับแม่เต็มลำตัวเลย
โอ้โหมาทั้งซ้ายทั้งขวาครับสมบัติเติมข้อเข่ามาอีกเตียวหุยตอนนี้ต้องพยายามบวกอ้าวแล้วต่อยหมัดขวามาหนึ่งสองมาครับเตียวหุยโอ้สมบัติตอนนี้หันมาเป็นฝ่ายตั้งรับครับ
โอ้เตียวหุยนี่มีหมัดมาด้วยนะครับ เตะตัดล่างครับเตะขาต่อยมาตามสูตรเลย
ต้องใช้ความหนักแล้วครับสำหรับเตียวหุยคูเด็กก่อนครับคูเด็กก่อน
วงในมา นะเพราะวงนอกเนี่ยดูความเร็วจะเป็นรองเล็กน้อยครับต้องบดต้องเบียดแบบนี้ครับแต่ว่ายกนี้นี่เพิ่งยกสองเท่านั้นเองนะครับเอาแลกแข่งกันอีกแล้วครับเอาเตะขาไป
มาครับเตียวหุยเดินเก็บได้ดีครับลูกนี้ซ้ายครับสมบัติ พลาดเป้าไปนิดเดียวครับเตียวหุยโยกอยู่กลางเวทีเตะขวามาโอ้ตรงนี้โดนเก็บตกอีกครับโอ้แข้งขวาเต็มชายโครงครับ
โอ้ผัดกันได้ผัดกันโดนครับมวยคู่นี้ ก่อนหน้านี้นี่เป็นหมัดของเตียวหุยนะครับทำได้ดีแต่ว่าตอนนี้นี่แข้งครับ ของทางสมบัติเนี่ยจัดจ้านอีกแล้วครับเอาขวาไปอีกแล้วครับแข้งขวา
โอ้โหหลุดหลุดไม่ได้นะครับ เตียวหุยจะหลุดไม่ได้สมบัติมาถีบสกัดเอาไว้ครับเตียวหุย
นี่ครับบทล็อกนี่สยโต้พยายามส่งสัญญาณมือบอกให้เดินครับทางด้านสมบัติเอ้าเสียบซ้ายมาเตียวหุยโอ้กระโจนเสียบโอ้ลูกนี้สวยงามครับเตียวหุยโอ้โหลอยทั้งตัวครับ
เสียบเข่าได้ดีครับแล้วก็มาล้มด้วยครับสมเอาแต่ว่าแทงคืนมาเหมือนกันครับโอ้มีสะดุดเหมือนกันครับโดนเข่าเข้าไปแหมเอาแล้วครับช่วงปลายยกแม่ศอกมาด้วยครับ โอ้ดูแล้วนี่เข้มข้นเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับแข้งซ้ายครับแม่ก่อนจบก่อนจากครับโอ้ยกต่อไป
นะครับทักทายด้วยแข้งก่อนเลยเตียวหุยขยับเดินเบียดแล้วครับวางแข้งขวา ขวาอีกแล้วครับ
โอ้พยายามที่จะเตะตัดล่างอยู่นะครับแต่ว่าแข้งนี่ฮะแข้งขวาของสมบัตินี่ก็รวดเร็วครับมีที่หมัดด้วย ขยับเดินต่อครับเตียวหุยต้องใช้ความทรงพลังแบบนี้ครับเดินไปโดนแข้งอีกครับแม่ดูทางด้านสมบัติครับ
ครับผม
ไม่ปล่อยโอกาสเลย
นี่เตียวหุยเดินเข้าหาครับพยายามเจาะยางครับอาครับซ้ายมาสมบัติหัวได้สองเม็ดซ้อนๆครับแข้งซ้ายวันนี้ทำงานได้แม่นยำครับแข้งซ้ายของสมบัติถือว่าเป็นอาวุธเด็ดที่คอยเล่นงานเตียวหุยครับ
โอ้เตียวหุยครับแม่โดนเข่าไปมีสะอึกเหมือนกันนะครับ สมบัติตอนนี้ครับโอ้ แม่ยังทำอะไรต่อเนื่องไม่ได้
นี่ครับ
โอ้โห ต้องขู่ครับ ว่าเตียวหุยต้องขู่สมบัติโดนเตะแทงเข่า เตียวหุยสวนด้วยเข่าเหมือนกันสูสีมากๆ
โอ้เอาละครับต่างคนต่างมัดต่างคนต่างตีครับ
นี่ครับ
ยกระดับความมันขึ้นมาแล้วครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด
นี่นะครับเด็ดเด็ดเดือดเกินร้อยครับจังหวะจามนายมาสมบัติแทงซ้ายขวาทีโอ้โยกมาครับเป็นชุดใหญ่ๆสมบัติทำได้โอ้โหเอาแล้วครับทีมงานพอใจกันใหญ่ครับเอามาว่ากันต่อมาลุยกันต่อ
โอ้ตอนนี้เนี่ยสวมหัวใจสิงห์เดินแล้วนะครับทางด้านเตียวหุยโอ้แต่ว่าแข้งซ้ายครับของทางสมบัติครับถือว่าทำได้ดีเอามีหมัดด้วยครับโอ้โห
โอ้โห นี่ครับ
ว่า
สมบัติมีแข้งซ้ายครับส่วนเตียวหุยมีหมัดวัดกันไปคนละอย่างครับคุณทีผมทีอ้าวจับในมาโอ้ตีไม่ได้ครับโอ้โหลุ้นระทึกเหลือเกินขโมยคู่นี้ดูเพลินตาเพลินใจจริงๆครับ
โอ้ดูเนี่ยนะฮะต่อยกันแบบไม่กักเลยครับยกสามเตียวหุยตอนนี้เนี่ยเดินดับเครื่องชนครับมีหมัดมาส่วนทางด้านสมบัติครับเข่าดีครับนี่ฮะเดินติดๆเลยแต่ว่าตอนนี้ครับแม่จะเดินเข้าล่องแข้งหรือเปล่าครับแข้งซ้าย
โอ้เดินเข้าหานี่รับแข้งซ้ายครับเตียวหุยยังต้องเดินเร็วกว่านี้ครับจับนายเสียบขวามาสมบัติโอ้โหลูกนี้ดักเสียบสวยงามเตียวหุยไม่ท้อครับเดินหน้าลุยต่อเตะขวามาซ้ายขึ้นมาจากสมบัติโอ้ได้มาสมบัติซ้อนจับในมาสมบัติโอ้ยสับศอกซ้ายเอา
โอ้ลูกนะครับ
ร่องขาศอกครับสมบัติโอ้ลูกนี้ทำได้ครับเตียวหุย
โอ้จอมน็อกเอาท์ครับจอมน็อกเอาท์เนี่ยหล่นไปแล้วครับ
ทานไม่ไหวครับ
โอ้โหดูครับชุดเดียวอยู่แล้วครับดูท่าเต้นครับ
ว่า
โอ้โหจังหวะแรกมันมันครับแม่สุดท้ายแล้วเป็นสมบัติทำได้ดีกว่าครับจังหวะมาถึงครับสมบัติ
โอ้นี่แหละครับ
ว่า
เกมมันเปิดนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ไอ้หนุ่มวัยสิบห้า